สวัสดีค่ะ พี่น้อง Saeng Santisukh และพี่น้องคริสเตียนทุกท่าน วันนี้เรายังคงได้เรียนรู้อยู่ในบทที่หก เรื่องพระเจ้าพระบิดาด้วยกันอยู่นะคะ แต่วันนี้ข้าพเจ้าจะมาอ่านจดหมายรักจากพระบิดา ส่งมาถึงพี่น้องทุกท่านที่เราจะได้ยินได้ฟังร่วมกันในเช้าวันนี้นะคะ พี่น้องคะ ถ้อยคำเหล่านี้เป็นประสบการณ์จริง ซึ่งสามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณได้ เพียงแค่คุณรับไว้ เพราะสิ่งนี้ออกมาจากส่วนลึกในหัวใจของพระเจ้า พระองค์รักคุณ และทรงเป็นพ่อที่คุณจะไม่สามารถพบได้ในชีวิตนี้ และนี่คือจดหมายรักของพระองค์ถึงคุณ ลูกรัก เจ้าอาจไม่รู้ว่าพ่อเป็นใคร แต่พ่อรู้ทุกสิ่งเกี่ยวกับตัวเจ้า พ่อรู้จักแม้แต่การนั่งและการยืนของเจ้า พ่อคุ้นเคยกับทางทั้งสิ้นของเจ้า แม้แต่เส้นผมของเจ้าทุกเส้น พ่อก็นับไว้หมดแล้ว เพราะเจ้าถูกสร้างขึ้นมาเหมือนพ่อ เจ้ามีชีวิต เจ้าเคลื่อนไหว และเป็นอยู่ในพ่อ เพราะเจ้าเป็นเชื้อสายของพ่อ พ่อรู้จักเจ้า แม้แต่ก่อนที่เจ้าจะเกิด ที่เจ้าเกิดมาไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือผิดพลาด แต่เป็นเพราะพ่อได้เลือกเจ้าไว้แล้ว ตลอดวันเวลาของเจ้านั้น พ่อได้บันทึกไว้ในสมุดบันทึกของพ่อ เวลาที่เจ้าเกิด ที่ที่เจ้าอยู่ พ่อได้กำหนดไว้แล้ว เจ้าได้ถูกสร้างขึ้นมาอย่างงดงาม พ่อสร้างเจ้าขึ้นมาในครรภ์แม่ของเจ้า พ่อนำเจ้าออกมาจากครรภ์แม่ ในวันที่ลูกเกิดมา พ่อจะไม่แสดงตัวเองกับคนที่เขาไม่รู้จักพ่อ พ่อไม่เคยโกรธเจ้า และอยู่ห่างไกลจากเจ้า แต่พ่อเต็มไปด้วยความรัก ปรารถนาที่จะเทความรักที่เต็มล้นนี้ไว้ในตัวเจ้า ที่เป็นเช่นนี้ เพราะเจ้าเป็นลูกของพ่อ และพ่อเป็นพ่อของเจ้า พ่อให้เจ้ามากกว่าที่พ่อในโลกนี้จะให้ได้ เพราะพ่อเป็นพ่อที่สมบูรณ์แบบ สิ่งดีทุกอย่างที่เจ้าได้รับนั้น มาจากมือของพ่อ พ่อเป็นผู้จัดเตรียมและรู้ว่าสิ่งใดที่เจ้านั้นต้องการ แผนการในอนาคตที่ให้กับเจ้านั้นเต็มไปด้วยความหวัง พ่อรักที่พ่อมีให้เจ้านั้นไม่มีวันสูญสิ้น แผนงานที่พ่อมีไว้สำหรับเจ้าไม่สามารถจะนับได้เหมือนดั่งเม็ดทรายที่ชายฝั่งทะเล ความชื่นชมยินดีในตัวเจ้าออกมาเป็นเสียงเพลง และพ่อจะไม่มีวันหยุดทำสิ่งนี้เพื่อเจ้า เพราะเจ้าเป็นสมบัติล้ำค่ายิ่งนัก พ่อตัดสินใจที่จะสร้างเจ้าด้วยสุดหัวใจ และพ่ออยากเปิดเผยให้ได้เห็นสิ่งที่วิเศษและยิ่งใหญ่ หากเจ้าแสวงหาพ่อด้วยสุดหัวใจของเจ้า เจ้าจะพบพ่อ จงชื่นชมยินดีในพ่อ และพ่อจะให้สิ่งที่เจ้าปรารถนาในใจ เพราะพ่อเป็นผู้ให้ในสิ่งที่เจ้าปรารถนา พ่อสามารถทำได้ในหลายสิ่ง เกินกว่าที่เจ้าจะคาดคิด พ่อเป็นผู้ให้กำลังใจที่ยิ่งใหญ่แก่เจ้า และปลอบโยนเจ้า เวลาที่เจ้าเจอกับปัญหา เมื่อหัวใจเจ้าแตกสลาย พ่อจะอยู่เคียงข้างเจ้า เหมือนดั่งผู้เลี้ยงแกะที่คอยโอบอุ้มลูกแกะไว้ เช่นกัน พ่อจะโอบเจ้าไว้ กอดเจ้าไว้ ให้ใกล้ชิดกับหัวใจของพ่อ แล้ววันหนึ่ง พ่อจะเช็ดน้ำตาทุกหยดจากตาของเจ้า และพ่อจะเอาความเจ็บปวดที่ลูกทนทุกข์ทรมานบนโลกใบนี้ออกไป พ่อเป็นพ่อของเจ้า และพ่อก็รักเจ้า เช่นเดียวกับที่พ่อรักลูกของพ่อ คือพระเยซู และรักของพ่อได้สำแดงผ่านทางพระเยซูคริสต์ พระเยซูเป็นตัวแทนของพ่อ เป็นสิ่งที่พ่อเป็น และพระเยซูนั่นเอง ที่มาเพื่อแสดงให้เห็นว่า พ่อมาเพื่อเจ้า ไม่ใช่ต่อต้านเจ้า และมาเพื่อบอกกับเจ้าว่า พ่อไม่เคยนับความบาปของเจ้าเลย พระเยซูมาและตายแทนเจ้า เพียงเพื่อให้เจ้ากับพ่อได้คืนดีกัน และการตายของพระเยซู คือการแสดงความรักของพ่อที่มีต่อเจ้า พ่อยอมละทิ้งทุกสิ่งที่พ่อรัก เพื่อพ่อจะได้รับความรักของเจ้ามา ถ้าเจ้ารับของขวัญที่ลูกชายของพ่อ คือพระเยซูไว้ เจ้าก็จะรับพ่อด้วย และจะไม่มีสิ่งใดอีกเลย มาแย่งเจ้าออกจากความรักของพ่อได้ กลับบ้านเถิด ลูกรัก และพ่อจะจัดงานฉลองที่ยิ่งใหญ่ บนแผ่นดินสวรรค์ที่เจ้าไม่เคยเห็น พ่อเป็นพ่อของเจ้าเสมอ และจะเป็นพ่อของเจ้าตลอดไป คำถามของพ่อคือ เจ้าจะมาเป็นลูกของพ่อหรือไม่ พ่อกำลังคอยเจ้าอยู่ รักจากพ่อของลูก พระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพ ค่ะ พี่น้องคะ นี่เป็นจดหมายรักจากพระบิดา หรือเป็นจดหมายรักของพ่อที่มีให้กับลูกอย่างเราทุกคนที่นี่นะคะ หวังว่าพี่น้องคงจะได้สัมผัสความรักจากพระบิดาด้วยกันนะคะ พี่น้องคะ ก่อนที่เราจะจากลากันไปในเช้าวันนี้ มีเพลงหนึ่งที่อยากจะมอบให้กับพี่น้องได้ฟัง เพลงนี้เป็นเพลงที่ข้าพเจ้าได้รับกำลัง และได้รับการฟื้นฟูในจิตใจเป็นอย่างมาก ในยามที่ข้าพเจ้าป่วยหนัก และพระองค์ได้ทรงสัญญาว่าจะรักษาข้าพเจ้าให้หาย ทำให้มีความหวัง มีกำลังใจ และในที่สุด พระสัญญาของพระองค์ก็เป็นจริง ข้าพเจ้าได้รับการรักษาให้หาย และพระองค์ก็ทรงโปรดให้มีชีวิตอยู่จนถึงวันนี้ เพื่อรับใช้พระบิดา พระเจ้า พระเยซู และพระวิญญาณบริสุทธิ์ตลอดไป หวังว่าเพลงนี้จะเป็นกำลังให้กับพี่น้องที่เจ็บป่วย หรือญาติที่ไม่สบาย หรือเจอกับปัญหาอุปสรรคต่างๆ มันจะผ่านไปได้ค่ะพี่น้อง เพราะพระเจ้าบอกกับเราว่า เราคือองค์พระเจ้าพระบิดาของเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
เราคือพระเจ้า พระบิดาของเจ้า เจ้าจงเข้ามาหาเรา นอนลง และพักสงบในเรา เราจะเทความรักและความเมตตาแก่เจ้า เราจะเยียวยารักษาเจ้าให้หาย เราจะเสริมกำลังใหม่แก่เจ้า เราจะให้เจ้ามั่นคงและจำเริญขึ้น ลูกเอ๋ย เรารักเจ้า และเราจะอวยพรเจ้าตลอดไป เราคือองค์พระเจ้า พระบิดา เราเปี่ยมด้วยความรัก และเมตตา เจ้าจงเข้ามาหาเรา เรียกเราว่าพระบิดา มอบชีวิตเจ้าไว้ กับเรา เรานำการรักษา และฟื้นใจ เราจะเป็นความหวัง กำลังใจ เจ้าจงวางชีวิตลง เราจะให้เจ้ามั่นคง ให้จำเริญขึ้นใน พระคุณ เรารักเจ้า ลูกที่รักของเรา จงวางใจในเราเสมอ เรารักเจ้า ลูกที่รักของเรา จงอยู่ในอ้อมแขนเรา จงอยู่ในพระทัยเรา จงอยู่ในรักของเราเสมอไป เราคือองค์พระเจ้า พระบิดา เราเปี่ยมด้วยความรัก และเมตตา เจ้าจงเข้ามาหาเรา เรียกเราว่าพระบิดา มอบชีวิตเจ้าไว้ กับเรา เรานำการรักษา และฟื้นใจ เราจะเป็นความหวัง กำลังใจ เจ้าจงวางชีวิตลง เราจะให้เจ้ามั่นคง ให้จำเริ ญขึ้นในพระคุณ เรารักเจ้า ลูกที่รักของเรา จงวางใจในเราเสมอ เรารักเจ้า ลูกที่รักของเรา จงอยู่ในอ้อมแขนเรา จงอยู่ในพระทัยเรา จงอยู่ในรักของเราเสมอไป เรารักเจ้า ลูกที่รักของเรา จงวางใจในเราเสมอ เรารักเจ้า ลูกที่รักของเรา จงอยู่ในอ้อมแขนเรา จงอยู่ในพระทัยเรา จงอยู่ในรักของเรา เสมอไป จงอยู่ในอ้อม